สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel โอ้ยผมจะบ้านะ <laughs> จะบ้าตายรายวันนะพอดีผมเพิ่งไปเห็น เพจเพจหนึ่งนะครับเขา ลงรูปน้องซันกับแพรวนะ แล้วก็มีบุคคลปริศนานะครับที่ไม่เอารูปตัวเองลง <laughs> ไม่เอารูปตัวเองมาลงนะฮะเป็นอวตารอีกแล้วครับนะอวตารตัวไหนก็ไม่รู้เข้ามาคอมเมนต์นะครับ น่าสงสารน้องมากๆแม่จะไปกับพระเอกอย่างเดียว ไม่ยอมอยู่กับลูกสองคนเลยหาแต่เรื่องออกข้างนอกอย่างเดียวปล่อยให้อยู่กับป้ากับพี่เลี้ยงอย่างเดียวหาแต่เรื่องออกข้างนอก <laughs> ส่วนมากจะอยู่กับพระเอกมากกว่าลูกด้วยซ้ำไป น่าสงสารน้องโตเกียวมากๆอยากอยู่กับแม่แต่แม่หาเรื่องออกข้างนอกอย่างเดียวอาวนกันไปซ้ำอยู่ที่เดิมนะฮะ ก็คือสรุปจะเอาให้เขาออกข้างนอกอย่างเดียวได้ใช่ไหมฮะ หรือยังไงครับ จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมจะให้เขาออกข้างนอกอย่างเดียวเลยใช่ไหม ฮะถึงจะพอใจ เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมเอาอย่างนั้นเลยหรือหรือยังไง ทำยังไงให้สบายใจอ่ะก็ทำตามนั้นแหละตามสบายเอาที่ตัวเองมีความสุขแล้วทำเลยนะครับเอาที่ตัวเองทำแล้วไม่ทุกข์ทำเลยนะ เพราะว่าศิลปินเนี่ยอย่างแพรวกับซันเนี่ยเขาไม่ทุกข์ด้วยหรอก เพราะเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรในแต่ละวัน เอส เอ็น พี Story นะครับมีเรื่องราวอะไรมากมายในแต่ละวันมากกว่าการไปจมปลักอยู่กับเรื่องไร้สาระของคน ปัญญาอ่อน <laughs> นะเป็นยังไงครับปัญญาอ่อนไหมครับเรื่องที่อดิวจะฝากวันนี้ <laughs> ก็ไม่เข้าใจจริงๆนะว่าสังคมไทยมันเป็นอะไรก่อนนะมันป่วยอะไรฮะ มันป่วยทางความคิดด้อยทางปัญญาหรือยังไงครับเลยไม่รู้ว่าที่เขาออกไปข้างนอกเนี่ยเขาไปทำงานหาเงิน ทำงานเก็บเงิน สร้างอนาคตนะครับไม่มีใคร มีผลประโยชน์นะครับแต่ละคนได้ประโยชน์ในการกระทำของตัวเอง ฉะนั้นเนี่ยซันกับแพรวเนี่ยอยู่ด้วยกันเพื่อเป็นประโยชน์ต่อองค์กรและสร้างเม็ดเงินคือกำไรมหาศาล สู่องค์กรเพื่อเลี้ยงปากคนที่อยู่ในองค์กร นะครับ ส่วนอวตารเนี่ยก็คืออวตาร อวตารเนี่ยก็จะมีทั้งดีและไม่ดีบางคนที่เขาดีเนี่ยเขาก็ไม่อยากใส่รูปเพื่อให้ทุกคนเห็นตัวตนของเขาแต่เขาก็มีจิตใต้สำนึกในการคอมเมนต์ที่ดี นะเนี่ยแหละเขาเรียกว่าประโยชน์ ประโยชน์ต่อสังคมให้คนอื่นๆนะครับเห็นว่าสิ่งดีๆมันมาจากความคิดแล้วก็ส่งผลถึงการคอมเมนต์นะฮะส่วนไอ้คนที่คิดลบๆหรือไอ้พวกอวตารที่เป็นอยู่ในกลุ่มของไอ้พวกชั่ว หรือคนไม่มีจิตใต้สำนึกมันก็จะเข้ามาเม้นต์นะฮะ ให้ไปข้างนอกให้ได้นะครับ ว่าแพรวพราวติดผู้บ้างติดน้องซันบ้าง นะไม่คิดถึงลูกติดแต่พระเอกอย่างเงี้ยนะครับก็คิดแต่ละอย่างเนาะเออ จะให้เขาออกข้างนอกให้ได้ <laughs> นะครับออกข้างนอกเขาไปทำงานสาว เขาไปทำงานจ้าสติดึงสติหน่อย การทำงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยและ ไอ้ที่บอกว่าเขาไปข้างนอกเนี่ยคุณคิดว่าเขาไปเที่ยวเหรอ การจะไปท่องเที่ยวหรือจะไป ที่ที่มีความสุขเนี่ยมันคือการฮิวใจอันนี้ก็จริงมันก็ใช่ มันใช่เลย แต่เขาต้องหาเวลาไปครับพี่น้องเขาต้องหาเวลาไปนะ เรายังอยากให้แพรวกับซันเนี่ย ไปท่องเที่ยวจัดทริปดีๆไปกับองค์กร meeting แฟนคลับ เอฟ ซี ด้อมนะฮะรวมตัวกันเรายังอยากเห็น moment แบบนี้เลยแต่ด้วยความที่ว่างงานเขาเยอะนะช่วงนี้ ไหนจะรายการไหนจะนู่นนี่นั่นธุรกงธุรกิจนะครับไหนจะ เอ่อออกตามต่างจังหวัดเพื่อพี่น้องแฟนเพลงมอบความสุขกระจายความสุข entertain คนดู ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจะให้ออกข้างนอกอย่างเดียว ออกไปข้างนอกอย่างเดียวออกไปไหนมึงก็ไม่บอก ไม่บอกไม่พูดนะ คิดว่าเขาออกไปข้างนอกคือติดพระเอก คือคุณพูดไม่จบไง นะ คุณมาคอมเมนต์ประมาณว่าน่าสงสารน้องโตเกียวมากๆอยากอยู่กับแม่แต่แม่หาเรื่องออกข้างนอกอย่างเดียว เออคุณต้องบอกด้วยสิว่าออกข้างนอกเนี่ยออกไปทำอะไร ออกไปทำงานสิจ้าสาว เขาออกไปทำงานหาเงินนะครับโอเคไหมเก็ตไหม นะว่างๆก็กินโปรตีนบ้างนะครับกินแบรนด์ง่ายๆไม่เอาดีกว่าไปพูดเดี๋ยวไปโปรโมทให้เขาไม่เอานะ <laughs> ไม่เอานะครับ กินอะไรที่มีประโยชน์เช่นปลาเนื้อสัตว์นะครับบำรุงเข้าไปจัดไปอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสมองบำรุงไปนะไม่มีตังลองมาขอแพรวพราวดูแพรวพราวเขารวยครับเขารวยเงียบนะ <laughs> นะบอกกันไปแล้วชัดเจนไหมครับต้องชัดเจนเนาะเพราะว่า บางคนเนี่ยก็ไม่ได้ออก มากล่าวหรือพูดอะไรเพราะว่าศิลปินเนี่ยเขาเลยเลเวลนี้มาแล้วเขาอยู่จุดที่เขาสบายมีความสุขแล้วเขาไม่ลดตัวลงมาที่จะมาทำให้เขาบั่นทอนหรอกนะครับฉะนั้นปล่อยเขาไปเถอะนะคุณน่ะไปเถอะนะไอคนที่คอมเมนต์แบบเนี้ยอวตารน่ะไปเถอะ ไปอยู่บนโลกของคุณนะครับแล้วก็โลกหมุนรอบตัวคุณเองคุณจะหมุนสักกี่รอบหมุนให้เวียนหัวแล้วก็ตกน้ำตายก็เรื่องของคุณนะครับ ไม่ต้องสนใจนะทางนี้ เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ เอส แอนด์ พี นะครับเขาจะไปไหนเอาความเป็นจริงเนาะเขาจะไปไหนมันก็เรื่องของเขาเนาะเขาจะไปท่องเที่ยวจะไป ยุโรปจะไปออสเตรเลียหรือจะไปที่อื่นนะครับอินโดงอินเดียเขาไปได้หมดแต่เขาอยากจะไปแต่สำคัญที่สุดคือแพรวกับซันเขารู้ตัวดีว่าการจัดสรรเวลาคืออะไรเขารู้ในสิ่งที่เขาทำในทุกๆวันฉะนั้นไม่เผือกเนาะไม่เผือกนะจ๊ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับใครเห็นด้วยพิมพ์ห้ามานะจ๊ะวันนี้ขอแค่นี้ครับสวัสดีครับโอ้ยหัวกูจะปวด